พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ สืบราชสันตติวงศ์ต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 มีพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ทรงหลั่งทักษิโณทกตั้งพระราชสัตยาธิษฐาน จะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ครองราชอาณาจักรไทยโดยทศพิธราชธรรม เพื่อความเจริญมั่นคงของประเทศชาติ และความผาสุกร่มเย็นของพสกนิกร การอนุรักษ์มรดกไทยเป็นหนึ่งในพระราชกรณียกิจที่ทรงให้ความสำคัญมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยมีพระราชประสงค์ให้ราษฎรตระหนักถึงความสำคัญและเห็นคุณค่าศิลปวัฒนธรรมของชาติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานพระราชพิธีต่างๆ ซึ่งเป็นพระราชพิธีของพระมหากษัตริย์ ตามแบบแผนราชประเพณีที่สืบมาแต่โบราณที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์และราษฎร อันเป็นมงคลแก่ราชอาณาจักร เช่น พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ และพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารค เสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครตามโบราณราชประเพณี เพื่อให้พสกนิกรได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล ในการนี้กองทัพเรือ สำนักพระราชวัง และกรมศิลปากร ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ร่วมดำเนินการซ่อมแซมเรือพระราชพิธี และได้ฝึกซ้อมฝีพาย เพื่อให้การเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค งดงามสมพระเกียรติ ครั้นถึงวันพฤหัสบดีที่ 12 ธันวาคม 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ประทับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ประทับเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ ขบวนพยุหยาตราทางชลมารคออกจากท่าวาสุกรี ไปตามชลวิถีท้องน้ำเจ้าพระยาถึงท่าราชวรดิฐ พุทธศักราช 2567 เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดอรุณราชวราราม เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร ในวันที่ 27 ตุลาคม 2567 โดยก่อนถึงวันพระราชพิธี มีการฝึกซ้อมกำลังพลในขบวนพยุหยาตราทางชลมารคอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การเสด็จพระราชดำเนินเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสมพระเกียรติ นอกจากนี้กองทัพเรือยังได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เชิญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 และเรือพระที่นั่งอนันตนาคราช ผูกทุ่นประกอบการเห่เรือเฉลิมพระเกียรติ ณ ท่าราชวรดิฐด้วย การเสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ วัดอรุณราชวราราม จึงนับเป็นโอกาสอันดียิ่งที่พสกนิกรทุกหมู่เหล่าจะได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและถวายพระพรชัยมงคล ทั้งจะได้ร่วมชื่นชมความงดงามของขบวนพยุหยาตราทางชลมารค โบราณราชประเพณีอันกอบด้วยศาสตร์และศิลป์ที่จะได้ปรากฏแก่สายตาอนุชนไทย และคนต่างด้าวที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ตลอดจนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาเที่ยวประเทศไทย ได้เห็นถึงความอลังการในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้